ครับนี่แหละที่ดีใจมากดีใจมากครับ ก็ ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่เอสเลือกผมนะ ก็ ตอนแรกก็ถามทางเอสนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงเลือกผมเขาบอกว่าเป็นความซ่าความกวนที่ อยากจะได้เรามาแล้วก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ ของทางเอสพอดีซึ่งเราก็นึกย้อนกลับไปดูจริงๆแล้วก็มีโหมดความซ่าที่ตรงกับ เอสโคล่าที่เราต้องการพอดีเราก็เลยบอกว่าโอเคได้เลยครับผมจะทำตรงนี้ให้ตรงกับแคมเปญนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วเราก็ได้มีโอกาสไปถ่ายทำจริงๆแล้ว ก็วันที่ไปถ่ายทำก็สนุกมากแล้วก็กับคอนเซ็ปต์นี้ เรารู้สึกว่าโอเค มันเป็นตัวเราแล้วกลายเป็นว่าการทำงานมันก็มีความสุขมากๆเราได้ปลดปล่อยเราได้เป็นตัวเองเราได้ทราบแบบเต็มที่ตรงกับคอนเซ็ปต์มากๆก็กลายเป็นชิ้นงานชิ้นงานที่มีความสุขสนุกแล้วก็ซ่าไปกับผมจริงๆ
พรีเซนเตอร์ตัวแรก
ตัวแรกในชีวิตครับ อะไรครับ
มันอยู่วงการมากี่ปี
สิบสองปี
ความรู้สึกความรู้สึกงานเปิดตัววันนี้ครับ
โอ้โห
ที่ได้เล่นเล่นตลอด
เอ่อเป็นงานเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ได้ร่วมงานกับ ทางอินฟูได้ คือปกติเนี่ยการมางานแบบนี้ผมจะมาใน part การร้องเพลงเนาะไม่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แต่ทีนี้เราเหมือนเป็นแบบ
ใช่ครับ
คนเดียวตั้งแต่เปิดงาน
มันเขาไม่เขาไม่เขาเขาไม่ตีถูกไหม
เก้าอี้ดนตรีก็คืออ่ะผมว่าเนี่ยคือเก้าอี้ดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ร่วมสนุกกับแฟนๆที่มาร่วมงาน แล้วก็ยังได้ ผมได้รางวัลด้วยนะได้ที่หนึ่งด้วยก็คือว่ายินดีกับ ทุกๆคนที่ได้เงินรางวัลด้วยนะครับผมก็ มันเป็นทุก moment ที่ประทับใจจริงๆที่ได้อยู่กับทุกคนในวันนี้เป็นผมว่าไม่รู้กี่ชั่วโมงอะที่อยู่นะแต่มีความสุขมากมีความสุขมากกับคุณเอกมากๆที่มอบความซ่ามอบความสนุกให้กับทุกๆคนเป็นการต้อนรับปีใหม่ที่ดีมากๆ
เมนูสุดแซ่บที่ตั้มจะทานคู่กับเอสนะครับ
เมนูสุดแซ่บที่จะทำทุกเอสผมจะนึกถึงของแซ่บ ก็คือส้มตำอืมเพราะว่าความซ่ามันไปกับความแซ่บว่ามันจะสุดดีครับ
ฝากชวน น้องๆ Gen Z มาร่วมแคมเปญด้วยนะครับ
สำหรับแคมเปญนี้อันดับแรกเลยถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมทำกิจกรรมอยู่ใน channel ของผมอยู่คือปากแซ่บนะคำพูดคุณโดม ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเจอผมกับโดม ผลขบวนทะลุไปที่ไหนนะครับถ้าคุณ ขอเอสขวดพี่นะครับคือถ้าคุณสั่งอาหาร เมนูเด็ดทานคู่กับเอสนะและคุณหญิงตั้มกับโดนไปเยือนนะคุณเตรียมตัวเลยว่าคุณจะมีโอกาสลุ้นกินฟรียกโต๊ะนะครับผมคือผมจะมีกิจกรรมมาให้ร่วมก็คือคุณจะได้มีโอกาสลุ้นกระปองนะครับก็คือรางวัลใหญ่สุดคุณอาจจะได้กินฟรียกโต๊ะหรือถ้าใครนะครับไม่ได้เจอผมก็สามารถร่วมกิจกรรมออนไลน์ได้หมายถึงว่าคุณก็สามารถนะครับถ่ายรูปคู่กับเมนูอาหารที่คุณชื่นชอบนะครับและคุณก็ลง Facebook หรือไม่ก็อินสตาแกรมของคุณแต่ว่าคุณต้องเปิดโหมดสาธารณะด้วยนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับขอเอสขวดที่นะฮะแล้วก็ลงไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็มาติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook Fanpage ของทางเอสโคล่าเท่านี้เนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับทองคำนะแล้วก็ต่อรางวัลอีกมากมายของทางเอสโคล่านะครับแล้วก็ติดตามรายละเอียดครับเราจะมีกิจกรรมนี้ตั้งแต่เดือนนี้นะครับมกราคมถึงเดือนมีนาคมเลยยังไงฝากติดตามร่วมสนุกกันด้วยนะครับ
ขอย้อนกลับไปเมื่อกี้นะที่มันมีบอกว่าอยู่มาสิบสองปีอ่ะแต่มันคือพรีเซนเตอร์ตัวแรก
ใช่ ใช่ผมคือผมมีอีกหนึ่งความฝันว่าเอ๊ะเราอยากอยากเห็นแบบ มีป้ายเราแบบ
อ่า
ตามท้องถนนบ้างตามร้านค้าบ้าง ตาม ร่มแม่ค้าก็ได้ไม่ไม่ไม่คิดออกไหม ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆวันหนึ่งมีอ่ะแล้วแบบ ดีใจก็เมื่อเช้าขับรถขับรถผ่านตรงนี้เพื่อที่จะมากองเนี่ย
อ่า
ก็ขับรถผ่านก็ยังแบบมองเข้ามาก็จะเห็นตรงนี้ก่อนใช่ไหม ก็ยังแบบดีรถไม่ชนมอง วิ่งหน้าตัวเองอยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยดีใจมากครับดีใจมากขอบคุณมากมากครับ
อ่า อย่างที่เราเราอย่างที่เรารู้กันเห็นเขาก็อาจมีตามร้านต่างๆอะเนาะต่อไปนี้คือเราเข้าร้านไหนก็จะเห็นหน้าคุณนะ
ใช่แล้ว เอสคือแบรนด์ใหญ่โคราชคือแบรนด์ใหญ่มาก สำหรับผมว่าแบรนด์ใหญ่มากมากนะแล้วเขาเลือกผมมาผมแบบ ประทับใจมาก ประทับใจมากๆคือชีวิตนี้คือเป็น เอสอย่างเดียวจ้ะ
คิดไว้ไหมว่าถ้าเห็นหน้าตัวเองตามร้านอะไรพวกเนี้ยแล้วปฏิกิริยาจะเป็นยังไงคนปกติเราก็ไม่ใช่คนปฏิกิริยาธรรมดาอยู่
อะไรนะ
ถ้าเราอะเข้าไปในร้านที่มันมีหน้าเราอยู่อะไรเงี้ยปฏิกิริยาเราจะเป็นยังไงคิดไว้ไหม
หน้าเราอยู่
เออแล้วปกติเรา
ขอเอสขวดที่
อ่า แล้วตอบด้วยว่าอะไร
เออ ฮะ
พรีเซนเตอร์สั่งเงี้ยเหรอ
พรีเซนเตอร์สั่งบางทีไหมครับแบบจำจำกึ่งๆแบบว่าหัวชมพูได้ไหม
เออ เออ
กูแม่ค้าจำไม่ได้ไงขอเอสขวดพี่ให้แม่ค้าเขาคุ้นๆว่าเอสใช่ป่าวะ
เออ เออ
จริงๆเราเดินเข้าไปแล้วเราบอกเขาเลยก็ได้นะว่ามันมีรูปเราอยู่ที่ตู้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
อืมเดี๋ยวเสียฟอร์ม
เราอย่างนี้เราเรายกมือเข้าไป
เออ
ขอเอสขวดพี่
เออตะโกนให้ดังให้รู้ทั้งร้านอย่างเงี้ย
ภูมิใจไงพรีเซนเตอร์แบบ
อันนี้คิดว่าเรา
ไม่แม่ค้ารักก็แม่ค้าเกลียดไปเลยอ่ะ เออ
อ่ะเรื่องหนึ่งล่าสุดก็คือคุณถอยรถใหม่เหรอคะ
อ๋อถอยรถใหม่ใช่ครับถอยรถใหม่มา ล่าสุดเลยเป็นรางวัลของตัวเองเนี่ยว่าเพราะว่า เอ่อ ทำงานมาหลายปีแล้วแล้วก็ช่วงนี้ผมใช้ชีวิตบนรถ ค่อนข้างเยอะ คือแต่งหน้าเองนะ แต่งหน้าเอง หลังๆบางงานอีเวนต์ก็ ทำผมเอง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนรถแล้วใช่ไหมและรถผมอะรถคันเดิมอะมันใช้มาหลายปีแล้ว แล้วก็เป็นรถเก๋งเอ็กซ์ใช่ไหมทีเนี้ยมันขยับเขยื้อนอะแล้วผมผมไปอีเวนต์กลางคืนบ่อยก็มันก็นอนบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาที่เราอ่ะจะต้องมีรถตู้สักหนึ่งคันเพื่อที่จะ ไปออกงานอีเวนต์กลางคืนนู่นนี่นั่นแล้วก็แต่งหน้าทำผมอะไรบนรถอย่างเงี้ย ก็เอาวะตั้งใจแบบ สักคันไปเลยเพื่อทำงานเพื่อทุกอย่าง
พอเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเราต้องมีรถที่สถานะ
เป็นหนี้ ฟังนะ มันคือหนี้เอาจริงๆมันก็ มันก็เป็นแรงผลักดันให้เราแบบ สู้ขยันทำงานด้วยแล้วก็มันก็สะดวกสบายในการที่ เราจะออกไปใช้ชีวิตแล้ว ผมว่าสมมติวันหนึ่งที่สี่ชั่วโมงอ่ะผมอยู่บนรถแล้วก็ประมาณ ถ้าเฉลี่ยแล้วผมว่าก็หกเจ็ดแปดชั่วโมงเพราะเราก็วิ่งไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ คุ้มคิดแล้วว่ามันคุ้มในการที่จะทำงาน ใช้ชีวิตตรงนั้นก็โอเคก็ตัดสินใจว่า ก็ซื้อเลยแล้วกัน
ความบอกความบอกประมาณเนี่ย ราคาประมาณ
โอ้ก็อย่าเลยพี่เพราะว่ามันมี
อ่า
การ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 ออกรถแบบนี้มันก็มีทั้งคนที่ยินดีบางคนก็บอกว่า เขาก็ไม่ยินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย หลายแบบ ผมมาลงเป็นมุกด้วยซ้ำ ลงเป็นมุก แบบบางทีเราก็ว่าอ้าวจริงๆเราก็ภาคภูมิใจที่เออวันหนึ่งเราเรามีรถในฝันเนาะเราก็อยากจะลงแต่ก็คิดมาแล้วว่าว่าลงยังไงจะไม่ให้คน ไม่ชอบอ่ะเออลงยังไงจะไม่ให้คนแบบ หมั่นไส้ ขนาดลงเป็นมุกก็ยังมีเลยอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรไปอย่างนี้ทำไม
แต่เรื่องราวจะเกิดขึ้นเรื่องพรีเซนเตอร์ทั้งรถแล้วเดี๋ยวจะมีละครเวที
อ่าเดี๋ยวจะมีละครเวทีครับเรื่องเล่าคืนเฝ้าผี
อ่า
ซึ่งเดี๋ยววันที่สิบสามเนี่ยเขาจะเปิดขายบัตรนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องงานนะฝากติดตามด้วย
จ้างไหมออกไปใน part ของละคร
โอเคครับ โอเคครับ ยากไหมตอนนี้ผมยัง ยังไม่ ยังไม่ได้เห็นบทที่เป็นรูปธรรมแบบ แบบแบบปีใหม่คือยุคนี้เป็นเป็นเอามาทำใหม่ คือยังไม่เห็นว่าบทสรุปจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าบทนี้คนพูดถึงแต่ตอนนั้นแล้วที่ฟอยเล่นกับเรา แต่เชื่อเลยว่าผม ผมเชื่อใจรัชดาลัยเลยว่าละครเวทีเรื่องไหนเขาทำออกมาสนุกอย่างแน่นอนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรนะเพลงใหม่ด้วยเพลงใหม่
อุ้ยฝากเพลงใหม่ด้วยเพลงใหม่นะครับก็พรุ่งนี้นะครับชงเข้มนะครับฝากพี่ๆนะครับถ้าเพลงผมออกช่วยโปรโมทเพลงให้ผมด้วยนะครับลงทุนเองทำเองครับไม่อยากเจ็บหนักไม่ใช่แบบว่าทำลงทุนสองแสนแล้วยอดวิวสองแสนไม่เอานะพี่
เอาสักเท่าไหร่ดีเอาสักเท่าไหร่ดีเริ่มต้น
ฮะ
ไม่คุ้มใช่ไหมถ้ายอดหนึ่งของแสนไม่คุ้ม
เออ
เออไม่คุ้มไม่คุ้มพี่ฝากหน่อยนะครับเพลงชงเข้มนะครับปล่อยพรุ่งนี้ครับผม
นี่กี่โมง
พรุ่งนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีครับผม
อ่า
เลิกงามยามดีมากพี่ฝากด้วยครับ
เรื่องงานดี ใครชอบไม่ชอบเข้าไปบอกได้
ครับ เอาไงชอบไม่ชอบก็ให้ไปคอมเมนต์ให้ engage ผมขึ้นก่อนพี่
อ่าโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ